สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง iTec เทคนิคการใช้ iPhone นี่สำหรับใครที่ซื้อ iPhone สิบห้า Pro มาใหม่นะครับ เราก็จะมีปุ่มใหม่ที่มีขึ้นมาใหม่นั่นคือปุ่ม Action นะครับผมตรงเนี้ยเป็นปุ่มที่มาแทนที่ไอ้ปุ่มปิดเปิดเสียงที่เราเคยมีในอดีตนะครับ ปุ่ม Action เนี่ยจะมีในเฉพาะใน iPhone สิบห้า Pro กับ Pro Max นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าใน สิบห้า ธรรมดากับ สิบห้า Plus ก็ยังเป็นปุ่มเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งมือเราชอบไปโดนเวลาปิดเปิดเสียงนะ ซึ่งทาง Apple คงเห็นว่าปุ่มนี้ไม่มีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เพราะเราก็จะไม่ค่อยปิดเสียงกันนะครับ หรือว่าอะไรยังไงนะ แต่บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะพอเราปุ่มเนี้ยไม่ใช้ปิดเปิดเสียงแล้วอ่ะจะทำอะไรได้บ้างลองมาดูกันนะครับทำอะไรได้อเนกประสงค์มากเลยนะ ตอนเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะในเมื่อเราเอาปุ่มปิดเปิดเสียงออกไปแล้วเนี่ย เราจะไปปิดเปิดเสียงที่ไหนกันล่ะนะครับให้มันเด้งมาอยู่ตรงนี้ ให้ทุกคนปัดข้างบนลงมานะครับ ปัดข้างบนลงมา มันก็จะเห็นเป็นนี่ปุ่มมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปิดเปิดเสียงตรงนี้ เปิดเสียง ปิดเสียงตรงนี้แทนก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปตั้งค่าให้มันทำงานเหมือนเดิมก็ได้ อย่างเช่นอันเนี้ยผมตั้งค่าไว้เป็นปิดเปิดเสียง วิธีการใช้งานนะครับ ก็คืออ่าการกดสั้นๆ ครั้งเดียวเนี่ยเป็นการดูก่อนว่าสถานะเราตั้งค่าเป็นอะไรไว้ในปุ่ม Action นะครับ อันเนี้ยพอผมตั้งค่าไว้เป็นการปิดเปิดเสียงมันก็จะโชว์ว่านี่ลูกกระดิ่งขึ้น เปิดเสียงเปิดเสียงนะ ถ้าเราจะให้มันปิดเสียงนะครับ เราก็กดค้างไว้ ตืดๆเห็นไหมปิดเสียงแล้วครับ การแก้คำสั่งก็คือการกดค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ เสียงเปิดแล้ว แต่อย่าลืมนะครับผมพอเข้ามาใหม่ๆเนี่ยต้องมาเช็คสถานะก่อน ตึ๊ด เห็นไหม มันคือการใช้การปิดเปิดเสียง โอเค หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นของปุ่ม Action แล้วนะครับ มาดูการตั้งค่าปุ่ม Action กันว่าเราสามารถตั้งปุ่ม Action ให้ทำอะไรได้บ้าง วิธีการก็คือเข้าปุ่มตั้งค่า แล้วก็เลื่อนมาเห็นไหมครับ มันจะมีปุ่ม Action ตรงนี้ ซึ่งมือถือที่ไม่ support นะครับ ก็จะไม่มีปุ่มนี้เกิดขึ้น แต่รุ่นไหนที่รองรับปุ่มนี้ก็จะโผล่มาให้เราจิ้มเข้าไปดูได้เลย นี่ เป็นไงครับ หน้าจอสวยงามมากนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน ตอนเนี้ยเราเลือกอะไรสีเขาก็จะขึ้นตรงตรงนั้นเห็นไหมตอนเนี้ยเราเลือกเป็นรูปการเปิดปิดเสียงอยู่ ซึ่งถ้าเราตั้งค่าแบบนี้ไปอ่ะเสร็จก็ไม่ต้องกดตัวไหนเพิ่มแล้วครับ ก็แค่กดออกไปเลย ปุ่มก็จะใช้งานได้เลย กดค้างดูสถานะเห็นไหมครับ เปิดเสียง กดค้างปิดเสียง กดหนึ่งครั้งก็เป็นสถานะกำลังปิดเสียงอยู่เห็นไหม กดค้างเปิดเสียงแล้วจ้าแน่อ่ะเมนูถัดไปนะครับที่เราจะต้องดูก็คือ ปุ่มโฟกัสนะครับ ซึ่งปุ่มโฟกัสนี่มีให้เลือกได้หลายอย่างเลยนะแล้วแต่เราถ้าเกิดว่าใครใช้งานบ่อยๆปุ่มเนี้ยก็จะรู้จักดีว่ามันมีประโยชน์เวลาโอ้ยเราอยากจะปิดเสียงแบบปิดเสียงนี่คือคือปิดสั่นปิดจริงๆนะปิดไม่ให้มีการแจ้งเตือนอะไรเลยอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยก็จะเงียบกริบใครโทรเข้าก็จะไม่ได้ยินเลยครับเหมาะสำหรับการที่แบบโอ้ยเราจะพักผ่อนนอนหลับสักสิบห้านาทีไม่อยากให้ใครโทรเข้าหรือว่าบางคนอยากจะหลับลึกกลางคืนห้ามรบกวนฉันก็ใช้ปุ่มนี้เลยครับ คนจะโทรเข้าหาไม่ได้เลยแต่ยกเว้นเบอร์โทรที่เราบันทึกไว้ในปุ่ม Favorite นะครับปุ่ม Favorite คืออะไรนี่ตั้งค่ารายการโปรดคือคนไหนที่เราโทรหาบ่อยๆแล้วเอามาตั้ง Favorite ไว้ซึ่งคนพวกนี้ถือว่าเป็นคนสำคัญหรือว่าคนที่เราอาจจะต้องติดต่อบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคนพวกนี้โทรเข้ามาก็แสดงว่า ติดต่อได้แม้ในเวลาหลับโอเค อ่ะห้ามรบกวนอ่ะสมมติว่าเราตั้งค่าเป็นห้ามรบกวนนะ โอเคเครื่องล็อกอยู่ก็ทำงานครับปุ่มนี้ อ่าวันนี้ฉันจะหลับแล้วไม่อยากให้ใครรบกวนอ่ะก็กดหนึ่งครั้งใช่ไหมโอเคเป็นการตั้งค่าปุ่มนี้จริงๆด้วย ปุ่มรบกวนยังปิดอยู่นะอ่ะกดค้างนะครับกดค้างไว้แล้วเปิดใช้ปึ๊บโอเคเปิดใช้ได้เลยเห็นไหมสุดยอด อ่ะต่อไปนะครับ มาดูปุ่มนี้ การถ่ายรูปปุ่มเนี้ยเด็ดนะครับเห็นไหมเป็นการเลือกว่าที่จะให้ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มกดชัตเตอร์หรือเอาไว้ถ่ายรูปในเวลาฉุกเฉินได้นั่นเอง เรามาดูกันนะครับมีประโยชน์มากๆเรามาลองทีละเมนูนะ ปุ่มรูปภาพเนี่ยครับผมก็สามารถกดค้างเพื่อจะถ่ายรูปได้เลย นี่กดค้างปึ๊บเห็นไหมครับกล้องมาแล้ว นี่เขาถามอ๋อผมรีเซ็ตการตั้งค่าไว้เห็นไหมรูปกล้องก็จะมาแล้วก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นได้เลย มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะขออนุญาตแนะนำนิดนึงมันเจ๋งมากเลยครับสำหรับแทนที่เราจะกดค้างใช่ไหมครับ กดดูได้ครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่รีบนะกดค้างปุ๊บจะเป็นการถ่าย แต่ถ้าเรากดค้างอีกครั้งหนึ่งในเมนูนี้ครับจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบด่วนเห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นการบันทึกวิดีโออยู่แต่เขาจะหยุดบันทึกก็ต่อเมื่อเราปล่อยมือนะครับก็กลายเป็นการถ่ายภาพปกติ เนี่ยจริงๆเมนูนี้มีมีมาให้ใช้ในเมนูกล้องปกตินะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างไว้ เห็นไหมครับ กดแล้วนะครับกดกดปุ่ม Action ค้างมันก็เป็นการถ่ายวิดีโอแบบกรณีที่แบบโอ้ยเราเล่นๆอยู่เฮ้ยเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับต้องถ่ายคลิปทันทีกดค้างไว้เลยครับโอ้โหเป็นการถ่ายวิดีโอถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็ไม่ต้องโอ้ยไปหากล้องฉันอยู่ไหนกล้องฉันอยู่ไหนโอ้เมนูกล้องเมนูกล้องหาไม่เจออ๋อไหนต้องเลื่อนเป็นวิดีโออีกโอ้กว่าจะอัดวิดีโอลำบากครับตอนเนี้ยมันง่ายขึ้นมากในเมื่อตั้งค่าแบบเนี้ย อุ้ยมีเหตุด่วนต้องถ่ายกดค้างปึ๊บกดค้างอีกรอบโอ้โหอัดวิดีโอได้เลยโดยที่แบบเราแทบไม่ต้องเอามือมาขยับเลย แน่เห็นไหมมีประโยชน์นะครับผมเนี่ยดีมากๆเลย โอเคมาดูกันต่อนะครับ สำหรับการถ่ายภาพใช้มีอะไรที่เราเลือกได้อีกเห็นไหมครับ เหมือนกับว่าพอเรากดแล้วอ่ะมันจะให้เป็นโหมดการถ่ายภาพแบบไหน เพื่อที่จะเด้งเป็นโหมดเซลฟี่เลย เป็นถ่ายเป็นแบบวิดีโอเลย ถ่ายภาพบุคคลเลย หรือว่าเซลฟี่ภาพบุคคลเลยก็ได้นะครับอ่ะลองมาสักอันหนึ่งนะ สมมติว่าเราอยากจะถ่ายภาพบุคคลใช่ไหมครับ สมมติว่ามีตัวแบบอ่ะ น้องตุ๊กตาเป็นตัวแบบข้างหน้าก็ น้องตุ๊กตาอยู่นู่นนะ โอเค ฉันก็จะถ่ายภาพเธอนะ อ่า สมมุติว่าเราตั้งค่าเป็นกล้องถ่ายภาพบุคคลแล้วนะ อ่า โอ้ล็อกหน้าจอล็อกอยู่ ปุ่มเนี้ยถึงแม้หน้าจอล็อกอยู่ก็ใช้ได้นะครับผม เอามาดูนะ กดค้างปุ๊บถ่ายภาพบุคคลเลยเห็นไหมสวยพร้อมถ่ายเลยทันที มันไวมากครับแน่ เริ่มอยากใช้ปุ่มนี้ใช่ไหมล่ะครับ มันดีมากเลยนะ โอเค มาดูฟังก์ชันถัดไปนะครับ ก็คือฟังก์ชันไฟฉายแน่ อันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่แบบเออชอบใช้ไฟฉายบ่อยๆในที่มืดอ่ะพอเราตั้งเป็นฟังก์ชันไฟฉายเสร็จแล้วไฟฉายเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แค่ กด ปึ๊บโอ้ไฟฉายออกแล้วสว่างมากเลยเห็นไหมครับ หรือไม่เราก็ อยากปิดก็กดค้าง มันง่ายขึ้นเยอะครับสะดวกสบาย แทนที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากใช้ไฟฉาย มันต้องกดตรงนี้ไงแต่ไฟฉายเนี่ยผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าปุ่มมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงเราก็แค่กด แล้วก็เปิดใช่ไหมครับ มันก็อาจจะสะดวกต่างกัน ปุ่มนี้อ่าก็เหมือนไม่แตกต่างนะ แล้วแต่ใครจะชอบใช้แบบไหน ไอ้นี่มีประโยชน์มากครับ บันทึกเสียง ในกรณีที่แบบว่า เอ้ย เราอยากบันทึกเสียงอะไร เมื่อกี้ผมตั้งค่าเป็นบันทึกเสียงแล้วใช่ไหมอ่าถือถืออยู่ โอ้อยากจะแอบบันทึกเสียง อยากจะอยากเก็บ คำพูดใครไว้เป็นหลักฐาน อ่ะเหมือนถือมือถือใส่กระเป๋าธรรมดานี่แหละเอาล้วงเข้าไป กดค้างเลยครับ บันทึกให้เลยนะเนี่ย อันตรายมาก เห็นไหม กำลังบันทึกอยู่ แทบไม่รู้ตัวเลยว่าผมได้กดบันทึกแล้ว เห็นไหมครับ แค่เอามือล้วงกระเป๋ากางเกงแล้วก็กดแอบบันทึกไว้ เห็นไหม เนี่ยอันตรายมากเลยนะสำหรับใครที่ใช้ไว้แอบบันทึกเสียงเพื่อประโยชน์ต่างๆ นานา นี่ หรือว่าไม่แอบบันทึกก็ได้ครับ มันง่ายดีเอ้ยฟังการประชุมอยู่อ้าวอุ้ยหัวข้อเนี่ยน่าสนใจมาก ก็อ่ะขี้เกียจแบบเปิดล็อกหน้าจออุ๊ย ไปเข้าเมนูบันทึกเสียงฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไหนไหนไหนอ่ะไหนเนี่ยไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยครับเนี่ยโอ้ยบันทึกไม่ทันแล้วเห็นไหมเขาพูดไปได้หลายประโยคละพลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปเลยนะพอเราใช้ปุ่ม action นะปุ๊บ กดปุ๊บกดค้างปุ๊บนี่ อ๋อลืมบอกไปการกดอีกครั้งเป็นการปุ่มหยุดบันทึกนะครับมาสมมติอ่ะเฮ้ยมีเสียงบรรยายที่แบบดีเยี่ยมเลยฉันต้องการแบบบันทึกตอนนี้อ่ะก็กดไปปุ๊บเห็นไหมครับเริ่มบันทึกแล้วโอ้ไฮโซโก้เก๋อ่ะเมนูถัดไป จะเป็นปุ่มนี่แว่นขยายเอาไว้สำหรับกรณีที่แบบว่า เราอยากจะส่องอะไรให้มันชัดๆซูมๆอย่างเงี้ยสำหรับคนตาไม่ดีอาจจะเอาไว้อ่านหนังสือตัวเล็กๆอ่ะสมมติว่าอยากจะอ่านซองครีมเนี่ยโอ้ยฉันตามองไม่เห็นเลยอย่างนี้เราก็ใช้ปุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์กดค้างครับ อ๋อโอ้โหใหญ่ขึ้นมากเลยนะเนี่ยอ่ะซูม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 โอ้ยตาไม่ดีเลยอ่ะ ตาไม่ดีเลยซูมซูมโอ้โหชัดเจนนะครับตัวเล็กขนาดไหนก็อ่านได้เห็นไหมครับ เห็นไหมแม้แต่ตัวเล็กที่สุดในฉลากเห็นไหมไฮโซ นี่นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้นี่ซูมถ่ายอ่านได้เลย อาจจะอ่านเนี่ยอะไรเนี่ยอ่านไม่ชัดเลยเนี่ยไกลมากเลยเนี่ย ซูมซูมซูม โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันคือเมนูแว่นขยายเห็นไหม สุดยอด อ่ะ ต่อไปครับ อันเนี้ยมีประโยชน์มากเลย ปุ่มคำสั่งลัดเป็นปุ่มอเนกประสงค์มากเราจะทำได้สากกระเบือยันเรือรบตั้งแต่จะเอาไว้ตั้งนาฬิกาปลุกนู่นนี่นั่นซึ่งมันมีทั้งคำสั่งที่มีอัตโนมัติในเครื่องอยู่แล้วนะนับถอยหลังหรือว่าเราจะแต่งเองให้มันเป็นปุ่มไฮโซโก้เก๋สลับซับซ้อนรวมถึงให้เขาอ่านให้เราให้อ่าเปิดล็อกกุญแจรถกุญแจบ้านโอ้โห มันมีวิธีทำอยู่ใน YouTube นะครับ ต้องไปพิมพ์ search ไปว่าวิธีการปรับ ปุ่ม คำสั่งลัดใน iPhone อะไรประมาณนี้ครับอาจจะพิมพ์ไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ได้มีคนสอนเยอะแยะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกในรายละเอียดกันทีหลังนะสำหรับปุ่มนี้อ่ะเรามาทดสอบสักเมนูนึงอ่ะอย่างเช่นจะ รายการโปรดอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยผมชอบชอบใช้อันนี้ รายการโปรดเหมือนกับว่าเอ้ยเราอยากจะโทรหาใครด่วนๆซึ่งเรา save เป็น favorite ไว้นะครับแล้วก็กดค้างปึ๊บ เห็นไหมครับแล้วก็กดโทรออกได้เลยว่าจะโทรหาใครนะครับแน่กดโทรดูเผื่อโทรออกเนี่ยเห็นไหมครับ ประมาณนั้นคือมันเป็นปุ่มที่เราทำให้เราทำงานได้รวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ปุ่มถัดไปรองสุดท้ายคือปุ่มช่วยการเข้าถึงนะครับสำหรับคนที่มีคุณสมบัติพิเศษต่างๆอาจจะตาบอดสีใส่ฟิลเตอร์ให้เขานะครับหรือว่าปุ่มอื่นๆเนี่ย ลดความโปร่งใสลดแสงขาวซึ่งแต่ละปุ่มเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ของมันซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันทีหลังอ่ะเรามาทดลองใช้กันสักอันอย่างเช่นลดแสงขาวเนี่ยตัวนี้เป็นปุ่มที่ดีมากเลยเวลาเราอยากเล่นมือถือในที่มืดนะครับปิดไฟมืดเอ้ยบางทีเราปุ่มลดแสงลงไปแล้วโอ้ยมันก็ยังสว่างอยู่ดีนะเพราะเราเปิดเปิดแอบดูในห้องที่มืดไงมันคงอยากจะแอบดูอะไรในผ้าห่มอะไรไม่ให้แสงมันโผล่ ขนาดปลดกดรีแสงไปแล้วมันก็ยังอ่า สว่างอยู่นะครับปุ่มเนี่ยช่วยได้โดยการปลดกดปุ่ม Action ค้างเห็นไหมครับ เขาขึ้นสถานะกดครั้งเดียวเบาๆขึ้นขึ้นสถานะว่าอ่าเป็นการลดแสงนะลดแสงขาวนะอย่างเงี้ยถ้ากดค้างไปอีกทีครับปุ๊บ มันมืดไปอีก step หนึ่งนะครับมันจะมืดไปอีก step หนึ่งนะ มันเหมือนกับว่ามันมืดลงอะนะกดปุ่มค้างอีกครั้งอ่าสว่างขึ้นเห็นไหมครับ มันมืดลงไปจริงๆมันจะลดแสงที่แสบตาเวลาเราไปดูในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์นะ อืมขอยกตัวอย่างเพียงแค่นี้แล้วกันแล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็คือไม่มีการทำงานถ้าเราเลือกปุ่มเนี้ยปุ่มนี้ก็จะไม่ work อีกต่อไปเหมือนไม่มีปุ่มนี้ในเครื่องเลยกดไปมันก็ไม่หือไม่อือไม่ทำอะไรสักอย่างเห็นไหมครับ โอเคสำหรับการแนะนำปุ่มใช้งาน Action นะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ก็ลองไปเล่นดูนะครับ มันมีประโยชน์มาก ๆ และสามารถทำให้เราใช้ iPhone ได้คุ้มค่า ตามออปชันที่เขาอัปเดตมาใช้ไปให้ครบทุกเมนู แล้วเราจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป และจะรู้ว่าชีวิตมันง่ายขึ้น ในการใช้ปุ่มพวกนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ได้เลย แล้วก็มาเรียนรู้เทคนิคการใช้ iPhone ใหม่ ๆ รวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ เกี่ยวกับ iPhone ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ